วิธีการบรรลุถึงการตระหนักรู้ในตนเอง หนึ่ง การยอมรับ พยายามยอมรับตัวเองและคนรอบข้างให้มากขึ้น แม้ว่าจะรำคาญกับสิ่งที่พยายามเปลี่ยนแปลงหรือแตกต่าง แต่ให้พยายามมองและเห็นใจผู้อื่นที่มีความต่างจากเราด้วยความเมตตา สอง ฝึกสติ สติคือการอยู่กับปัจจุบันด้วยการยอมรับ การมีสติสามารถช่วยให้คุณตระหนักถึงตัวเองและโลกรอบตัวคุณมากขึ้น สาม พยายามมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ผู้ที่เข้าถึงจุดสูงสุดของลำดับชั้นของมาสโลว์จะใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น คุณสามารถสร้างความเห็นอกเห็นใจได้ ด้วยการจินตนาการว่าหากตัวคุณเองอยู่ในสถานการณ์นั้นของผู้อื่น จะรู้สึกยังไงหรือจะทำอย่างไร การทำงานเป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ หรือมองหาวิธีที่จะทำให้ชุมชนของคุณน่าอยู่ยิ่งขึ้น สี่ ฝึกฝนการเปิดกว้าง คนที่ตระหนักรู้ในตนเองสามารถมองโลกในแนวคิดใหม่ๆ พิจารณามุมมองอื่น และเข้าถึงโลกด้วยใจที่เปิดกว้าง การเปิดกว้างนั้นช่วยให้คุณเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากขึ้น ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ข้อ ห้า ขอบคุณและชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต เป็นขั้นตอนสำคัญในการตระหนักในคุณค่าของตนเอง ใช้เวลาชื่นชมแง่มุมต่างๆในชีวิต ขอบคุณอาหาร อาหารมื้อนี้ที่ทำให้อร่อย และทำให้เราอิ่มท้อง ขอบคุณสัตว์เลี้ยงของคุณที่อยู่เป็นเพื่อนยามยาก กอดสัตว์เลี้ยงของคุณก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณ รู้สึกขอบคุณงานที่ทำให้เราได้มีงานทำ และมีเงินเป็นค่าตอบแทนความสามารถ เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตและครอบครัว ข้อ หก การใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเอง เคารพในตัวเอง หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่เคารพตัวเอง เช่น การไม่ซื่อสัตย์ การนอกใจ การหลอกลวงผู้อื่น หรือการปฏิเสธความต้องการของคุณ นั่นหมายถึงการกังวลน้อยลงว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ ไม่ใช้ชีวิตตามสิ่งที่คนอื่นพูดหรือแนะนำว่าคุณต้องทำอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ คนที่เคารพตัวเองจะใช้ชีวิตตามความรู้และประสบการณ์ส่วนตัวของตนเอง ใช้ชีวิตตามคำแนะนำของหัวใจตัวเอง ไม่ใช่จากความคาดหวังของผู้อื่นหรือสังคม ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ต่อหัวใจตัวเอง รู้ว่าในส่วนลึกของเราต้องการและปรารถนาสิ่งใด บนพื้นฐานความเคารพสิทธิและความต้องการของผู้อื่น คุณทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณตามที่คุณกำหนดไว้ เพื่อเพิ่มศักยภาพของคุณ ไม่ใช่ตามคนอื่นบอกหรือใช้ชีวิตตามที่เราชอบ ไม่ใช่โลกชอบ เราลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง พิจารณาตนเอง ทำความเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง พัฒนาตัวเอง จะสร้างทักษะและการตระหนักรู้ในตนเองมากยิ่งขึ้น การตระหนักรู้ในตนเองสามารถปรับปรุงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ วิธีการอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล การบรรลุศักยภาพสูงสุดต้องใช้เวลา แต่สิ่งสำคัญคือ ความหมายในการเดินทางเพื่อสร้างตัวตนที่สมบูรณ์แบบที่สุดมากกว่าเป้าหมายที่เราจะบรรลุ นั่นคือระยะทางก็สำคัญไม่แพ้ไปกว่าเป้าหมายค่ะ